ทุกคนที่ถูกเขียนชื่อบนสมุดมรณะเล่มนี้ จะต้องตาย 10 ปีที่แล้วของภาพยนตร์ในตำนาน ตำนานบทใหม่ของสมุดมรณะเล่มนี้กำลังจะกลับมา ทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง สมุดมรณะ6เล่มกับหายนะครั้งใหญ่ชะตากรรมโลกอยู่ในมือของพวกเขา พวกเราต้องชิงสมุดโน้ตมาอยู่ในมือของพวกเราให้ได้ ฉันสัญญากับแอลไว้ว่าจะไม่ใช้ Death Note อีก คีราก็คือ พระเจ้าไงล่ะ การต่อสู้ ของผู้สืบทอด
คุณไม่รู้หรือไงว่ามันคือกับดักอะ
เริ่มน่าสนุกขึ้นมาแล้วสิ เรามาไขปริศนากันเถอะ การกลับมาของสมุดมรณะทั้ง 6 เล่ม Death Note Light Up the New World สมุดมรณะ 3 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์